ดูดวง กลายเป็นประเด็น Talk of the Town ทันทีเมื่อมีภาพร่วมเฟรมของนางเอกเบอร์หนึ่งวิกพระรามสี่เบลล่า ราณีแคมเปญกับวิวชวินเจียรวนนท์ทายาทซีพีถูกปล่อยออกมาจนหลายคนต่างพากันลุ้นหนักมากในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปีหมอดูเงินล้านต๊อกแต๊ก เอ สี่ เคยออกมาทำนายดวงของนางเอกสาวกับทางช่องอมรินทร์ทีวีในทำนองว่า ปีนี้เป็นปีทองของเบลล่า โดยเฉพาะเรื่องความรักต้องคบคนนอกวงการ และที่สำคัญเกณฑ์ความจริงจังสูงคบกันยาวนานแต่ต้องไม่เปิดตัวคบกับแบบเงียบๆ พร้อมทิ้งท้ายอีกว่า หลังเดือนเมษายนเป็นต้นไปวงการบันเทิงจะคึกคักมาก จะมีนักแสดงตัวท็อปๆที่รองมาจากตัวแม่สละโสดแน่นอน นอกจากนี้หมอดูเงินล้านต๊อกแต๊ก เอ สี่ ยังได้แนะนำสำหรับสายมูเตลูอีกว่า ในเรื่องของดวงต่างๆดวง จะเริ่มเปลี่ยนในวันที่ สามสิบ เมษายน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ควรไปไหว้ศาลหลักเมืองสำคัญที่สุดต้องไหว้พระธาตุประจำปีเกิดของตัวเอง เพื่อเสริมความมั่นคง และด้วยปีนี้ยังเป็นมะโรงงูใหญ่ เจ้าแห่งสายน้ำแนะนำว่าให้ไปไหว้พญานาคถ้าใครที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ให้ไปที่วัดปากคลอง สิบเอ็ด หรือใครอยากไปไหว้พญานาคแล้วอยากท่องเที่ยว ด้วยแนะนำจังหวัดนครพนมพญาศรีสัตนคราชเป็นตระกูลสีทอง จังหวัดอุดรธานีที่คำชะโนดมีพญานาคปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมมาตระกูลสีเขียวแล้วแต่สะดวก